อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ
อาชาวันนี้วันที่ สาม แล้วนะครับสำหรับการมาเที่ยวสิงคโปร์นะครับวันนี้พี่ไบค์จะไป Universal นะครับบอกเลยว่าลุ้นว่าจะมีแบบว่าของเล่นอะไรน่ารักน่ารักบ้างหรือเปล่าแต่ว่าโอ๊ยตอนนี้หิวมากนะฮะกองทัพต้องเดินด้วยท้องเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อน
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เรามาทานข้าวมันไก่ที่ฟู้ดรีพับบิกครับผมแย่งกับพี่แม็กเลย จากนั้นก็นั่งรถไฟไปฝั่งเซงโตซาอุ๊ย เจอมินเนี่ยนด้วยน่ารักมกๆ ว้าว แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้แบบวุ่นวายมากตอนนี้ต้องแยกกับเพื่อนๆไปก่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยคือเขา print voucher มาเพราะว่าในตัวบิลน่ะมีมีตัวบาร์โค้ดให้แต่ว่าของพี่ไบร์ทโชคร้ายมากจองกับ เค เค Day มาแล้วคือในบิลใบเสร็จไม่มี voucher เอ้ยไม่มีตัวบาร์โค้ดนะครับ
Voucher มีแต่บิล
ใช่ไม่มีบาร์โค้ดสรุปก็คือต้องออกไปทำเรื่องใหม่นะครับเพื่อขอตัวการ์ดเข้ามาและเนี่ยก็คือคำขอหมดเวลาเปิดไม่ได้ก็คือแบบวุ่นวายมากกว่าจะได้บัตรมาสรุปก็คือเพื่อนไปเที่ยวกันก่อนนะครับก็อันนี้ใครใช้
ไม่มีบาร์โค้ดมาให้
เค เค Day พี่ไบแนะนำว่าให้เปิดนะครับตัวแอปพลิเคชันก่อนมานะเพื่อเช็คเลยว่าเอ้ยในใบเสร็จของเราเนี่ยมีบาร์โค้ดให้หรือเปล่าของพี่ไม่มีบาร์โค้ดนะก็เลยนี่เขาปริ้นบัตรมาให้นะก็เลยได้บัตรมีลายไปไปช้อปปิ้งกันก่อน <laughs> ก่อนเล่น
คนน้อยแบบนี้นะครับ ได้เล่นกับมาสคอตหลายตัวละครมาก
อุ้ยเราเจอน้องรักด้วย อันนี้หนูนั่งรอคนเดียวเหรอ
ป๊าป๊าอยู่กับป๊าป๊า
อ๋อหมาม้าไปเล่นมัมมี่ใช่ไหม อ่ะแล้วป๊าป๊า Moon Cosmic Power
Mercury Planet Power
Make
Break out
up วันนี้นะครับก็คือเราจริงๆแล้วเรามา ยู เอส เจ
ใช่
เรามา ยู เอส เจ แต่แค่ว่ามาขึ้นเครื่องผิด ก็เลยมาเป็นยู
มาลงที่สิง
เอส เอส <laughs> ก็เลยอยู่ที่ ยู เอส เอส แทนที่จะอยู่ที่ ยู เอส เจ นะครับแต่ว่าเราก็คือเราก็คือเตรียม
พร้อมพร้อม
prop มาเราเตรียม prop มา
ทุกปีเลยนะ
ใช่ยกเว้นปีนี้ยังมาไม่
ปีล่าสุดยังยังไม่ได้ไป
ปีล่าสุดยังมาไม่ถึงไงยังมาไม่ถึง
นี่เสื้อก็ ยู เอส เอเอออันนี้ไม่ใช่
เอ้ยอันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้อะไรยุโรปยุโรปนะสวยๆนะครับก็วันนี้สนุกมากมากแต่ยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่ออย่างแน่นอนนะครับไปเลย
เออยุโรป
Toys R Us สาขา vivo นะครับ เป็น Toys R Us สาขาที่ใหญ่มากๆเลย แล้วก็ของเล่นนะมีเยอะมากให้พี่โกพาทัวร์เลย เราเจอซุ้มบาร์บี้ ว้าวหุยบาร์บี้มีให้เลือกเยอะมากนะครับ มี Baby Alive นานานาเซอร์ไพรส์
ทำอะไรอะ
ส่อง
ส่งอะไร
ส่องนางเงือก
จริงเหรอ
ใช่มันคือแบบรุ่นในตำนานอะถ้า
Hairdorables Series เอ้ย Hairdorables
สีสองคือถ้าเกิดว่ามี
ซีรีส์สอง นางเงือก
มีนางเงือกอะก็คือตัวอะไรนะตัวฉากใช่มันจะเป็นแววๆอะโอ้ไม่มีอะลองแล้วทั้งหมดแล้วตัวน้องก็ยังเหลือนะดูดิ
ขอบมันจะแววแววเหรอ
น่ารัก
แต่ Vivo City เอ้ย Vivo City โอ๊ยมึนแล้วว่าวันนี้เล่นจนเหนื่อยอ่ะไม่ใช่เล่นเหนื่อยนะเพลียแดด
พอยะ พอยะสาขานี้ก็คือใหญ่มาก
ทอยนะสาขานี้คือใหญ่มากใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับ
ใช่ ใช่ มื้อของวันนี้นะครับก็ยังเป็น
ของเยอะมาก
สุกี้ยากิ
พอเราเหนื่อยเราก็ต้องการพลังงาน
แล้วใส่แล้วใส่หมูไปยี่สิบถาดนะฮะไอ้ใส่เนื้อไปยี่สิบถาดกินกันน่ากลัวมากอันนี้
หม้อลม
จะบอกว่าวันนี้ไป Universal นะฮะสามคนนี้เนี่ยเขาคือแก๊งมินเนี่ยน เขาคือแก๊งมินเนี่ยนเพราะใส่เสื้อสีเหลืองหมดเลยนะฮะ เหนื่อยไหมวันนี้
เฮ้ ธรรมดาธรรมดา เฮ้เดี๋ยว
ธรรมดาแปลว่า
ธรรมดาแปลว่าธรรมดามากๆ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ช็อปแล้วช็อปอีกช็อปแล้วช็อปอีกนะครับ มีแอบไปส่องบอล lol ด้วย <laughs> อยากได้บอลทองไงอ่ะนะฮะเดี๋ยวมีคลิปล่าของเล่นตามมาอีกอย่างแน่นอน ใครอยากดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดดูคลิปอื่นๆได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย